สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ จากเมื่อวานนะคะที่ ได้ทำคลิปเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเตรียมดินเพื่อที่จะส่งให้หมอดินตรวจนะคะ เมื่อวานจัดเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ก็เดินทางไปที่ ไปหาหมอดินนะคะ ที่กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งอยู่ในตัวจังหวัดนะคะ ก็ตอนนี้ได้เข้าไปอยู่ที่ทางกรม พัฒนาที่ดินเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้มีเวลาเข้าชม บริเวณนะคะ บริเวณของ สถานีนะคะ พัฒนาที่ดินนะคะ ซึ่ง ตอนนี้น่าจะเป็นการปลูก ปลูกเป็นต้นไม้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็ แปลงขยายพันธุ์หญ้าแฝกนะคะ ซึ่งหญ้าแฝก ที่ปลูกไว้ในแต่ละท่อแต่ละท่อเนี่ยนะคะ มีหลายชนิดมากเลยค่ะ มีหลายชื่อด้วยค่ะ น่าจะตั้งชื่อหญ้าแฝกตาม ชื่อจังหวัดนะคะ เป็นพันธุ์แต่ละพันธุ์นะคะ เยอะมากเลยค่ะ แต่ก็ดีนะคะ ประโยชน์ของหญ้าแฝกคือถ้าเราเอาไปปลูกอยู่ตามคันนานะคะ คันก็จะช่วยพยุงคันนาไม่ให้ ไม่ให้ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไม่ให้ ไม่ให้หักอะ คันนาหัก เพราะว่ารากเขาเยอะเนาะ ชอนชัยอยู่พันกันเยอะอะค่ะ ก็ใครที่มีคันนาที่ เอ่อ หักง่ายนะคะ หลังจากเจอน้ำมากเงี้ย แล้วก็หักง่ายก็เอาหญ้าแฝกไปปลูกได้นะคะ จากนั้นก็เดินชมบริเวณ ซึ่งบริเวณของสถานีนี่กว้างมากเลยนะคะ อันนี้เข้าไปชมเป็นน่าจะเป็นปุ๋ย เอ่อ ปุ๋ยอินทรีย์อะค่ะ เตรียมไว้นะคะ มีหลายถุงเหมือนกันนะคะ แต่เสียดายค่ะ ของปอเทืองเท่าที่เข้าไปสอบถามนะคะ ไม่มี ไม่มีแจกจ่ายแล้วค่ะ หมดแล้ว เดี๋ยวปีหน้าต้องเตรียมแต่เนิ่นๆนะคะ ต้องเตรียมไป ลงชื่อขอ เมล็ดพันธุ์ปอเทืองแต่เนิ่นๆนะคะ เพราะว่าปอเทืองก็คือหลังจากเกี่ยว ข้าวก็จะได้หว่านแล้วก็ปลูกปอเทืองต่อเลยนะคะ เป็น เป็น ปุ๋ยพืชสดอะค่ะ ที่ มีไนโตรเจนหรือว่าธาตุ ธาตุที่จำเป็นต่อ ต่อพืชที่เราต้องการจะปลูกหรือว่าต่อข้าวนะคะ ก็เดินชมไปเรื่อยๆอะค่ะ สถานีพัฒนาที่ดินสุรินทร์นะคะ สำนักงานที่ดินเขตสามกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ต้นนี้นะคะ ต้นที่กำลังปลูกนี้อาจจะใบหยิกๆนี่มีประโยชน์นะคะ ต่อ ต่อคนที่รักสุขภาพนะคะ สามารถเอาไปกินแล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากเลยอะค่ะ ผสมเป็นสลัดหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ปลูกกินได้ดีเลยนะคะ จริงๆใบ ใบที่เป็นสีน้ำตาล สีเขียวน้ำตาลนี้นะคะ จริงๆใหญ่มากนะคะ ถ้าเขาเจริญเติบโตดี เหมือนผักกาด แต่ว่าไม่ใช่ผักกาด ใบก็จะลักษณะใหญ่มากค่ะ แล้วก็ไปชมแปลงนะคะ ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันปลูกไม่มากค่ะ แต่ว่าดอกนี่จะแบบใหญ่มากอะค่ะ ดอกใหญ่จริงๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นช่วงที่อาจจะแบบว่าดอกนี่ ดอกนี่น่าจะเริ่ม ดอกสีเหลืองนี่เริ่มจะผลิออกแล้วอะค่ะ ก็จะมีแต่เมล็ดนะคะ ซึ่งเมล็ดพันธุ์นี่ก็น่าจะเป็นเมล็ดพันธุ์ที่น่าจะเก็บไว้สำหรับ เอ่อ คือเป็นการเมล็ดพันธุ์ที่เราไปซื้อกินน่ะ เมล็ดใหญ่มากเลยอะค่ะ ที่เป็นถังสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์นะคะ ไม่ใช่หัวเชื้อมั้งคะ เป็นการหมักจุลินทรีย์ไว้อะค่ะ เพื่อแจกจ่ายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ พอดีไม่ได้สอบถาม เอ่อ ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ตอนนี้ก็เดินไปชม มีทั้งดอกดาวกระจายนะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ชมพูอ่อน ชมพูเข้มม่วง สีเหลือง สีขาวค่ะ สวยจริงๆเลย พอดีแจ็คเป็นคนชอบดอกไม้เนาะ นี่ค่ะ ดอกเมล็ดทานตะวัน <laughs> เมล็ดเยอะมากเลยค่ะ เพื่อนก็อื้อหือตื่นตาตื่นใจน่าดูเลย มีเหมือนกันค่ะ ไปเซลฟี่อยู่ที่ดอกทานตะวันนะคะ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยค่ะ ปุ๋ยน่าจะเป็นปุ๋ยจุลินทรีย์ ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น รายละเอียดหรือว่า เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เป็นการแนะนำนะคะว่าจังหวัดสุรินทร์มีกี่อำเภอค่ะ มีอำเภออะไรบ้าง แล้วก็มี พื้นที่ในการปลูกข้าว กี่ตารางเมตร แล้วก็ปลูกมันสำปะหลัง ปลูก ปลูกอ้อย ปลูกอะไรอย่างนี้นะคะ เขาจะมีการ ทำทำสถิติไว้นะคะ ก็สำหรับทางกรมก็จะมีรายละเอียดของพื้นที่ของการปลูกในจังหวัดทั้งหมดนะคะ ก็เป็นแสนๆไร่เลยนะคะ จากนั้นก็มาชมบริเวณนะคะ ก่อนจะกลับนะคะ ต้นมะม่วงเต็มเลยค่ะ บริเวณพื้นที่กว้างใหญ่มากเลยนะคะ ของกรมพัฒนาที่ดิน ใครที่อยากจะปลูก ปลูกอะไรก็ตามนะคะ อย่างน้อยนะคะ ก็ ก็อยากจะให้เอาดินเนี่ยไป ไปให้ทางกรมพัฒนาที่ดินเขาช่วยตรวจสอบดูค่ะว่าดินที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะ เหมาะ เหมาะกับการปลูกพืชไหม มี มีธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสหรือโพแทสเซียมเพียงพอหรือไม่และเราต้องเสริมอะไร ก็จะมีคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่นะคะ ส่วนของแจ็คเองเนี่ยหลังจากที่เอาไปเนี่ยก็น่าจะใช้เวลาเกือบประมาณสามอาทิตย์นะคะกว่าจะได้ข้อมูลผลเทสออกมานะคะ ก็คงต้องรอค่ะ เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เห็นว่าจะต้องส่งไปตรวจสอบที่นครราชสีมานะคะ ซึ่งคนตรวจสอบก็จะมีเยอะอาจจะต้องตามคิวนะคะ ส่วนนี้เป็นปลูกปอเทืองค่ะนะคะ น่าจะออกออกดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นแก่แล้ว แล้วก็ออกกันแล้วค่ะ กลับแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ